ะอดหรืออิ่มเราจะยิ้มให้กันอ้ายให้คำยืนยันตั้งแต่วันเราสองคลองใจชีวิตรายวันอยู่กับงานปัญหามากมายหากบ่มีแรงใจ จากอายคงท้อไปนานจิตใจไว้วันยามอายน,านั้นเงียบไปห่างแค่วันบุญใจคิดมากไปวันไผ่มากันสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องค่าพี่น้องค่าโบราณเพิินบอกว่า ้าผู้ใดร้องเพลงตอนกินเขานสิได้ผัวผู้เถาเป็นบ่คคาจักสิเถาหรือบ่วเถาค่ะมือน,นี่เราสิมาก,กินเขาน้าค่ะล้องไปเบิงกันเลยจ้าค่ะไม่กินเขาน้ากันเด้อค่ะมือนี้ปลาเบิงลาบปลาเบิงอู้น่ากินมากๆเลยค่ะลาบปลาของเราปลาอีอยงเนาะเนี่ยปลานนันี้เบิงนี่ง่ายเขามากินเขากับไครกับ <c oughs> ผู้เ่าอีลละ เขาบอกว่าลองเพลงตอนกินเขาสิได้ผัวผู้เฒ่าหรือผัวไอหออยังเบิ้งเ <c oughs> อาเด้อค่ะนั่นคือผู้เฒ่าแล้วคือรอแท้้อ,อยรอคือไอมิดนาะนี่เนาะเจาะเา้าก็ค <c oughs> <c oughs> ือเป็ดสลาอีหลายเลยไม่รู้ไหมเขาบ่รูจ้จักหรอกมิดกับเป็ดสลานยจยดีใจแท้เอมีพักอีไยังเมียเนี่ยโ <c oughs> โอ้สุดยอดมเอนิตลาบปลาให้กินค่ะนี่ราปลาขาวชิมเบิ้งเด้อว่ามันแซ่บบ่เบิ่งพักแต่ละอย่ะไเนาะ อันนี้เขาเอื่นว่าดีปลาช่อนดีปลาช่อนรสรสชาติมันสีออกขมขมหวานหวานนิดๆนะฮะพวกนี้หวานเป็นลมขมเป็นยาอน,นีี้ป้องกันพวกเสีอเวลาได้ดีอเนี่ยต้องอ้างสิอันนี้เป็นพักพื้นบ้านชะพูใบชะพูพวกนี้นีถาดเล็กสูงบานเอาเหฮืดนพักที่เลือดอ่าอ,อันนี้มาแข้ง อ่ามะแขมมะเขือพวงอันนี้มะเขือธรรมดาเฮพวกมีมนสิลดไขมันในเลือดพี่น้องลดไขมันในเส้นเลือดพวกมะแขงมะเขือน,อนี่ต้องกินอ,อันนี้อัลก,กัตินอู้มีทั้งหมากมีทั้งยอดอัลก,กัตินเนี่เป็นยาอายุวัฒนะพี่น้องออายุวัฒนะสิไดที่กินไายก็สิไดเน้หลายมันเป็นพักพื่นบ้านสันนี้เพิ่อนวัดดอกค่าอ่าดอกค่าเนี่ยอันนี้ก็ลดไขมันในเลือดได้ มีอีกเนี่ยใบบัวบกโอ,โ,โ,อโ,โอ้โหสุดยอดใบบัวบกเนี่ยมันเสพบำรุงสมองพี่น้องบำรุงสมองนะครับอันนี้ใบหมูเสือ,อใบหูเสือมีแต่สมุนไพรอ่อมีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยโอ้โหสุดยอดจัิงสิล่ะกินแล้วสิ<อ>เป็นยังไง นี่เรียกอายุยืนหมื่นหมื่นปีจะไปอยู่หอดหมื่นปีแต่ลูกหลานเขาชิซั้่งยู่บ่สมควรกับพ่ออ๋อออมปลาดูผสมว่าออมปลาดุูปิดรวมเป็นใดคือนี่ตักปาดุกมาซีมันซีมันก่อนอืมอืมอืมใส่แือมีผักออมแสบใส่พร้อมว่เนี่ยใส่โอ้มีผักออมแสบใส่พร้อมโอ้มันส่งแสบอีหลีนั่งไอเฮ็ดให้กินเด้เฮ็ดให้ัาแดงกินโดยเฉพาะด้ิ่งตู้มันคือผักเชินไง ไอเด่นก็มาเชียดีแท้เมนูปลาโอ้ยอันนี้คือกัศอันนี้ซิมอะไ่อันนี้ก็ลาบปลาเดี๋ยวซิมมันก่อนดิวยลาบปลาขาวลาบปลาขาวปลาขาวปลาตะเพียนเ้องไหนบ้างตื่แม่นตื่นขึ้นมาสับจิ๋วว่าอันนั้นอืมอืออืมตำที่ขวบว่ามันเหนียวบ่าไงว่าอะได้ตำอืมลาบเสร็จแล้วมะขวะทีมันต้องตำลาบเสร็จแล้วก็มะขวะที่อะไรวะซิมกตำเดี๋วก็มะมกหมกมันกินดูแล้วสินะก็เรียกอมันเนี่ย เดี๋ยวเรือนะสิเอาไปปั่นเป็นทอดเนาะกินเห็นหมล่ะเนียวนื้อลุ่นข้ามเขาขาดไปเลยกินแซ่บๆเลยไอ้พาแดงได้กินแซ่บโดนโดนแซ่บไม่กินเขากับนองนะไอ้แกมือเละกืนเขาอันกินยากด้วยไายพาแดงนี่เลีนอยากแย้มไรกินแย้มเนี่ยบวอยากกับบวกกินโอ้โหไอ้พาแดงเนี่ยบวกินมากแต่น้อยแล้วไหมกินเขาแล้วยังกินนี่ยู่งเงยข้นอยู่เนี่ยอืมอ่ะ กินปลากินแฝงคุนแฝโดยเฉพาะกินกับยังไงอืมของย้อนชั้นเลยชั้นไนีค่ะสามสีม่วงมันสีบํารุงสายตาได้ดีเลยมีตะมือนไพ่ทั้งนั้นมีครบบ่ยอาหารหาหมนี่ไ้ยตอนนี้มันอยู่หม่สองขาดหม่สามโม่สี่โม่ห้ายังบม่หอดมันไก่หดติมยม่งโม่สองโม่อ ลายแดงก็เป็นตจยักหัวไม่ส่วนติไปรอหอดหามูอส่นไหนกินว่ามันไม่ไทยใช่าหมบะหมี่ธรรมดาเลยค่ะจากวิชาเกินเนาะเกินหน้าเกินตาจำดุดดุดไหมค่ะหมาเปิดด้วยน้องเท่าเขาอื่นว่ามาเปิดเขาอื่นมากีกกินได้บ้างผักกุ้งหัว พูนเ่ากินไดไเม็อืมอืมโอเคเลยกินเขากับไอ้คาแดงนี้อย่างหัวอืก็พอบเลยอืมเอ้าเดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องไปกินกันเด้อค่ะเดี๋ยวพี่น้องสิกืนน้ำลายน้ำเบิง์ได้ค่ะแสบแสอาหารเมื่อนี้ค่ะอือืมขอตัวไปกินก่อนจ้า